โอเค สวัสดีครับ ชาว csgo Thailand ทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้เราอยู่กันในรายการ csgo หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะฮะกับผมเคเจ้าเจ้าเดิมนะฮะ วันนี้ครับผมผมจะมาสอนวิธีการปรับ blackbar นะฮะในเกม csgo นะฮะ ก็คือเอาข้างๆเนี่ยขอบข้างๆมันจะเป็นสีดำแล้วก็เหลือแค่ตรงกลางให้เรามองง่ายขึ้นนะฮะ ก็คือเห็นแค่ตรงกลางมันก็จะมองซ้ายมองขวาได้ต้องกวาดสายตาให้มันเยอะมาก อาจจะยิงง่ายขึ้นสำหรับบางคนนะฮะ ก็ต่อไปกันเลยครับผมก็คือการกดไปที่คลิกขวาก็ได้ฮะ แล้วก็กดคำว่า NVIDIA Control Panel ฮะขึ้นเลย แล้วก็กดไปไปที่คำว่า adjust desktop size and position ครับ เข้าไปเลยครับ แล้วก็กดคำว่า aspect ratio ครับ apply ครับ โอเค แล้วเราก็เข้าเกมเลยฮะ โอเค พอเราเข้ามาในเกมแล้วนะฮะ ก็ของผมมันมันเป็นเองเลยนะ <laughs> ก็ถ้าเกิดว่าใครยังไม่เป็นก็มากดที่ตรงนี้ฮะ อัตราส่วนภาพแล้วก็กดไปที่คำว่าปกติ สี่ต่อสาม นะฮะ แล้วก็ความละเอียดก็สูงสุดไปเลยครับ แล้วก็กดใช้ค่าที่เปลี่ยน ก็โอเค ประมาณนี้ครับผมก็ถ้าเกิดว่าใครปรับ resolution ไม่ได้อัตราส่วนภาพเนี่ย หรือว่าตรงนี้ปรับความละเอียดไม่ได้เนี่ย ก็มากดตรงนี้นะฮะ แล้วกดคำว่าเต็มจอนะครับ นี่ full screen แล้วกดใช้ค่าที่เปลี่ยนก็จะสามารถแก้ไขได้นะฮะ โอเคครับผมก็มีแค่นี้นะครับสำหรับการทำ blackbar นะครับ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้นะครับ เป็นประโยชน์ต่อทุกๆคนนะครับ ก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ก็ได้แล้วแต่เลย ขอบคุณนะครับขอบคุณรับชมครับ บ๊ายบาย